แปดจุดเก้าครับ แปดจุดเก้าใส่อีก จนยี่สิบแล้วหยุดนะครับ เท่าไหร่ครับ
เก้า
จุดสามอืม
จุดสาม
เก้าจุดสามใส่อีกครับ อืม สิบจุดสามจะอย่าไปโดนตาชั่งลูกเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเริ่มใหม่ เออ สิบเอ็ดเอาใส่อีกอีกเก้ากรัม โอ้ยเลยครับน้ำร้อนจะได้แล้วครับลูก เดี๋ยวต้องไปบดเดี๋ยวต้องเอาเม็ดไปบดอีก อ่า สิบสองจุดสอง สิบสี่จุดสอง อืมใส่เข้าไป สิบสี่จุดสองใส่อีก วันนี้จะได้กินไหมเนี่ย สิบห้าจุดแปดใส่มาอีก ยี่สิบแล้วหยุดอ่ะ อ่าครับ สิบหกจุดหนึ่ง สิบเจ็ดจุดห้าเอาใส่อีก น้ำร้อนได้แล้ว สิบแปดจุดหก ขอสองเม็ดลูกขอสองเม็ดครับเอาแค่สองเม็ดใส่ลงไป เออสองเม็ดพอ โอเค